สาวโมนิก้า โทเคนะคะ และก็นางสาวกรันสุวิตา ขามูลเลนนะคะ สวยทีเดียวค่ะ ด้วยชุดสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ สีไม่แดงไม่มีแรงเดินนะคะ วันนี้นะบ้านตะโกล่างสีแดงแรงเดินดีมากค่ะนะคะ เด็กหญิงสุชาดาใจสะอาดค่ะสำหรับคอนเซปต์การจัดรูปขบวนพาเหรดในวันนี้นะคะ บุพชาติแห่งชีวิตเป็นการหยิบยกสีสันของดอกไม้ในขุนเขามารังสรรค์และแต่งเติมด้วยการแต่งกายสไตล์โมเดิร์นไทยร่วมสมัย นะคะ เสริมให้เห็นความสวยงามของดอกไม้ที่มีอยู่ในเทือกเขาตะนาวศรี สีขาวนะคะที่ผ่านไปแล้วแทนดอกแก้วนะคะ สื่อถึงความดีการมีจิตใจผ่องใส และไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งมัวหมอง เชื่อกันว่า สีต่อไปนะคะที่นำมาจัดคอนเซปต์ในรูปขบวนพาเหรดนะคะ ก็คือสีแดงนะคะ แทนดอกกุหลาบค่ะ ความรักความกลมเกลียวของโรงเรียนบ้านตะโกล่างนะคะ อีกสีหนึ่งที่ถูกหยิบยกมาจัดคอนเซปต์ของรูปขบวนพาเหรดในวันนี้นะคะ ก็คือสีม่วงค่ะ สีม่วงแทนดอกสีตรังนะคะ สื่อถึงความสง่างาม ตามด้วยสีฟ้านะคะ แทนดอกไฮเดรนเยียนะคะ บอกถึงความอุดมสมบูรณ์ค่ะสำหรับรางวัลเด่นและผลงานเด่นนะคะ ก็คือวิชาการงามเด่นเป็นสง่า งานอาชีพพัฒนาหมั่นฝึกฝน คุณธรรมนำเลิศยุวชน To be ค้นมุ่งแก้ไขพิษยาเสพติดค่ะ ค่ะ ก็เป็นการ ร้อยเรียงนะคะ สีต่างๆนะคะ เพื่อแทนดอกไม้นะคะ ซึ่งก็มีทั้งดอกแก้ว ดอกกุหลาบนะคะ ดอกสีตัง ดอกไฮ